สิบเอกสำราญยืนตึงอยู่กับที่พูดอะไรไม่ออกไปชั่วขณะ เสียงปืนที่ดังสนั่นหวั่นไหวอยู่ในขณะนี้ทำให้แผนลาดตระเวนหาข่าวของหน่วยเหนือพังคลืนลงอย่างไม่เป็นท่า แน่นอนเหลือเกิน เสียงอันอึกทึกครึกโครมของมันจะต้องทำให้ทหารเวียดนามเหนือที่เพ่นพ่านอยู่ในบริเวณดังกล่าวรู้ตัว และคงออกค้นหาเสียงปืนกันเป็นจ้าละวันอย่างไม่ต้องสงสัย เหตุการณ์เฉพาะหน้าทำให้รองผบ.หมวดชุดลาดตระเวนต้องตัดสินใจถอนตัวออกจากพื้นที่ดังกล่าวนั้นโดยเร็ว ถอนตัวกลับ3คนหัวแถวเคลื่อนที่ออกไปเคลียร์พื้นที่ก่อน ไม่จำเป็นอย่าใช้อาวุธระวังโดนซุ่มโจมตีด้วย ทหาร3คนที่ยืนอยู่หัวแถวฉากแวบออกไปตามเส้นทางเดิมด้วยฝีเท้าที่เงียบกริบเหมือนกับแมวขโมย เสียงปืนกลเบา M60 ซึ่งพลยิงคาดว่าชีพเป็นคนทำลั่นโดยบังเอิญที่ดังสนั่นไหวอยู่ทางเบื้องหลังเพิ่งจะเงียบเสียงลง หลังจากที่ยิงรัวนับเป็นจำนวนเกือบ 30-40 นัดขึ้นไป เล่นเอาสิบเอกสำราญซึ่งเดินอยู่หน้าสุดต้องหันมาถามพลยิงซึ่งเดินตามหลังไปด้วยสีหน้าไม่สบายใจ สายกระสุนที่ติดกับตัวปืนไปมีประมาณกี่นัด ยังไม่ได้ยิงเลยครับหมวด กระสุน100 นัดถ้ามันลั่นก็น่าจะลั่นเพียงไม่กี่ชุด นี่มันรัวแทบครึ่งสายกระสุน อัวว่าดีไม่ดีป่านนี้ไอ้ชีพซัดกับไอ้แก้วเละเทะไปแล้วก็ไม่รู้ สิบเอกสำราญยังคงบ่นพึมพำต่อไปอีกอย่างไม่ขาดปากด้วยความเป็นห่วง ทั้งที่รองผบ.หมวดชุดลาดตระเวนอยากจะเคลื่อนที่ออกไปจากพื้นที่ดังกล่าวนั้นโดยเร็วที่สุด แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะสั่งทหารให้เคลื่อนที่รวดเร็วไปกว่าปกติเท่าใดนักเพราะเกรงหน่วยซุ่มโจมตีของทหารเวียดนามเหนือที่อาจจะย้อนรอยเข้ามาซุ่มอยู่สองข้างทาง โดยที่ชุดลาดตระเวนไม่มีโอกาสที่จะรู้ตัว นั่นย่อมหมายถึงการฆ่าตายอย่างชนิดละลายทั้งหมู่เลยทีเดียว สิบเอกสำราญบุญมาพาทหารชุดลาดตระเวนเคลื่อนที่ย้อนกลับมาตามเส้นทางเดิมที่เคยลาดตระเวนผ่านมาประมาณ20 นาที โดยไม่มีอะไรบังเกิดขึ้น การติดต่อสื่อสารถูกออกคำสั่งให้งดใช้เครื่องวิทยุสนามอย่างเด็ดขาดไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น การส่งข่าวใช้ระบบพลนำสารด้วยการใช้เพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งใน3คนเดินย้อนกลับมารายงานสิ่งผิดปกติให้ทราบอยู่ตลอดเวลา ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ชุดลาดตระเวนล่วงหน้าทั้ง3คนก็พยุงอาสาสมัครชีพเชิดชูพงษ์ ย้อนกลับมาหาสิบเอกสำราญด้วยท่าทางอิดโรยและสิ่งที่ผิดปกติเป็นอย่างยิ่งก็คือ ทุกคนมิได้เห็นชีพอุ้มปืนกลเบา M60 ที่ถือโอกาสแย่งเอาไปตั้งแต่ตอนแรกติดมือมาด้วย พอชุดลาดตระเวนส่วนล่วงหน้าปล่อยร่างของชีพลง ทหารรับจ้างซึ่งตำแหน่งหน้าที่อันแท้จริงของเขาก็คือพ่อครัวประจำบก.พันก็หัวเข่าอ่อนยวบลงไปกองอยู่กับพื้นอย่างชนิดหมดเรี่ยวหมดแรง มึงเป็นอะไรไอชีพ ไหนปืนกล มึงเอาปืนกลไปทิ้งที่ไหน สิบเอกสำราญผวาเข้าไปกระชากคอเสื้อเพื่อนคู่หูปากกระตะคอกออกมาด้วยน้ำเสียงโกรธจัด ปืนกูทิ้งเอาไว้ที่โน่น กูวิ่งหนีไปจ้าเอกับพวกมันที่มุมข้อศอกกูตกใจยิงใส่พวกมันจนหมดกระสุนแล้ววิ่งหนีมาเจอชุดลาดตระเวนนี่พอดี ช่วย ช่วยกูด้วย มึงต้องช่วยกูไอ้ลาน อาสาสมัครชีพเชิดชูพงษ์และล่ำมาลักออกมาเหมือนกับคนเสียสติ มือทั้งสองยกขึ้นไขว่คว้าแขนของสิบเอกสำราญเอาไปกอดไว้เหมือนกับกลัวว่าสิบเอกสำราญจะทิ้งเขาไปยังไงอย่างนั้น เงียบไอ้ชีพประเดี๋ยวไอ้แก้วตามเสียงมึงมาเชือดลูกกระเดือกตายหา ในขณะที่คำรามออกมา สิบเอกสำราญก็ฟาดมือลงไปบนซี่แก้มด้านหนึ่งของเพื่อนคู่หูอย่างชนิดไม่ยั้ง 2-3 ครั้ง แรงตบอย่างทียิบคงจะทำให้ชีพได้สติขึ้นมาบ้าง เขาหยุดหลองและเงยหน้าขึ้นมองดูเพื่อนฝูงซึ่งยืนลายล้อมอยู่โดยรอบด้วยท่าทางงงๆต่อจากนั้นอาสาสมัครชีพก็เล่าเรื่องที่ตัวเขาเองได้ประสบให้ทุกคนฟังด้วยท่าทางที่ยังไม่คลายจากความหวาดกลัวจนสังเกตเห็นได้ชัด แล้วนำทางพรรคพวกย้อนกลับไปยังที่เกิดเหตุด้วยเนื้อตัวอันสั่นเทา จากนั้นสักพักใหญ่ๆทหารชุดลาดตระเวนก็เคลื่อนที่มายืนงงอยู่ณบริเวณมุมหักข้อศอก และแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าสิ่งที่เห็นอยู่นั้น คือการฆ่าของทหารรับจ้างที่ขี้ขลาดที่สุดในกองพัน ทหารเวียดนามเหนือในชุดเครื่องแบบสนามสวมหมวกกะโหล่ทรงสูงมีกิ่งไม้เสียบพลางอยู่ตามส่วนต่างๆของชุดเครื่องแบบเต็มไปหมด นอนตายละเกะละกะอยู่บนเส้นทางแคบๆนั้นถึง10คนด้วยกันทุกคนเนื้อตัวแหลกเหลวไปหมดด้วยอำนาจการระดมยิงของปืนกลเบาในระยะประชิดตัว ห่างออกไปเล็กน้อยทางด้านขวามือปืนกลเบา M60 กระบอกที่ชีพแย่งเอามาจากพลยิงประจำชุดลาดตระเวนถูกโยนทิ้งเอียงกระเท่เล่อยู่ในป่าทึบข้างๆทางนั่นเอง ในขณะที่สิบเอกสำราญและชุดลาดตระเวนอีก2คนเข้าไปตรวจสภาพของศพทหารเวียดนามเหนือ ทหารอีกจำนวนหนึ่งก็แปรขบวนเข้าไปหมอบอยู่ในป่าทึบข้างๆเส้นทางเหมือนกับจะช่วยคุ้มกันพรรคพวกอยู่ในที ผลการตรวจสอบจากเอกสารและข่าววิทยุจากศพ ทำให้สิบเอกสำราญทราบได้ทันทีว่า ทหารเวียดนามเหนือทั้ง10คนที่ตายด้วยฝีมือของอาสาสมัครชีพ เป็นทหารหน่วยคอมมานโดกองพัน714อันมีชื่อเสียงที่สุดของกองทัพบกเวียดนามที่ได้รับสมญานามว่ากองพันฆาตกร ซึ่งเคยบุกขยี้กองพันทหารรับจ้างชาวไทยแตกมาแล้วนับกองพันไม่ถ้วนนั่นเอง นี่ฝีมือมึงจริงๆหรือไอ้ชีพ สิบเอกสำราญคลางออกมาเหมือนกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง กูไม่รู้ กูวิ่งหนีพวกมึงออกมาด้วยความกลัวก็เลยเจอกับพวกมันพอดี กูไม่รู้จะทำยังไง พอนึกขึ้นมาได้ว่าอุ้มปืนกลอยู่ก็หลับหูหลับตาเหนียวไกปืนยิงแม่ออกไปจนหมดกระสุน กูก็โยนทิ้งแล้ววิ่งกลับไปจนกระทั่งเจอชุดลาดตระเวนนี่แหละ กูไม่ได้เก่งกาจหาเหวอะไรหรอกกูยิงออกไปเพราะความกลัวแท้ๆอาสาสมัครชีพสารภาพวีรกรรมที่แสนจะฟลุกของตัวเองขึ้นมาด้วยน้ำเสียงอ่อยๆกระสุนหมดส้นตีนแน่ กระสุนมันขัดลำโว้ยไอ้ห่า มึงเล่นอุ้มปืนยิงอย่างกับพระเอกหนังไทยแบบนี้นี่หว่าสายกระสุนมันถึงได้สายละบิด มันก็เลยป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงไม่ได้ ดวงดีเป็นบ้าเลยไอ้ชีพ สิบเอกสำราญสั่งให้ทหารรวบรวมเอกสารทหารเวียดนามเหนือหน่วยคอมมานโดที่ตายทั้ง10คนกลับฐานปฏิบัติการ พร้อมกับตัดศีรษะกลับไปเป็นหลักฐานหมดทุกศพ และก็เหมือนกับโชคช่วยในช่วงเวลาเดินทางกลับ ชุดลาดตระเวนของสิบเอกสำราญบุญมาก็แคล้วคลาดจากการซุ่มโจมตีของทหารเวียดนามเหนือแทบไม่น่าเชื่อ วีรกรรมของอาสาสมัครชีพเชิดชูพงษ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากความขี้ขลาดของตัวเอง ถูกสิบเอกสำราญขอร้องให้ทุกคนปกปิดเป็นความลับอย่างมิดชิด ชีพเชิดชูพงษ์ถูกหน่วยเหนือปูนบำเหน็จด้วยเงินดอลลาร์จำนวนหนึ่งแล้วแถมยังให้ลาพักกลับประเทศไทยอีก15วัน ในขณะที่ไอชีพลาพัก ทหารทุกคนต่างก็มีความคิดตรงกันว่า เมื่อครบกำหนดไอชีพคงจะไม่ข้ามฝั่งไทยกลับมาเมืองล่องแจ้งอีกแน่ แต่ผิดถนัด ไอชีพกลับมาล่องแจ้งอีกครั้ง และคราวนี้อาสาสมัครชีพเชิดชูพงษ์ทำความประหลาดใจให้กับเพื่อนฝูงอย่างใหญ่หลวงที่มันมักจะสมัครออกลาดตระเวนอย่างทียิบ ทั้งๆที่ไม่ใช่เวรของมัน นอกจากนั้นอาสาสมัครชีพก็เปลี่ยนจิตใจกลายเป็นนักรบรับจ้างที่โหดเหี้ยมที่สุด เมื่อมีโอกาสฆ่าไอชีพก็มักจะฆ่าอย่างไม่ปราณีปราศัยจนไปที่กล่าวขวัญกันทั่วไปในสมรภูมิลาวยังไม่รู้จักจบสิ้น ไอชีพกลายเป็นวีรบุรุษเสียแล้วเพื่อนเรา สมญานามที่มันได้รับจากเพื่อนๆก็คือวีรบุรุษทมิฬแห่งสมรภูมิลาว และแล้วจู่ๆวันหนึ่งไอชีพก็เปิดกับเพื่อนคู่หูของมันด้วยน้ำเสียงเอาจริงเอาจัง ไอ้ลานกูอยากให้สุดาได้เงินแสนเร็วๆไอ้บ้ามึงยังไม่ตายนะเว้ยไอชีพ สิบเอกสำราญบุญมาอุทานออกมาดังๆด้วยความแปลกใจ มันจะยากอะไรวะมึงก็ช่วยทำให้กูตายหน่อยสิเว้ยเพื่อนฝูง ชีพพูดสอดออกมาเหมือนกับว่าได้วางแผนการเอาไว้ในใจเรียบร้อยแล้ว และเมื่อเห็นสิบเอกสำราญนิ่งวีรบุรุษจอมโหดของสงครามลาวก็พูดต่อไปอีกด้วยสีหน้าราบเรียบ ไอ้ลาน มึงต้องช่วยกูพรุ่งนี้กองร้อยจะออกลาดตระเวน มึงช่วยทำให้กูหายสาบสูญไปจากกองร้อยทีเถอะวะ สุดาจะได้รับเงิน100,000 บาทที่กูเซ็นมอบฉันทะให้เสียที มึงช่วยกูได้ไหมไอ้ลาน จบตอนที่3แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ คำขอร้องของเพื่อนร่วมตายทำให้สิบเอกสำราญถึงกับอ้าปากค้าง เพราะนึกไม่ถึงว่าไอชีพจะเล่นพิเรนถึงขนาดนั้น ไอชีพมึงจะทำเป็นเล่นไปนามันไม่ใช่ของง่ายๆแบบที่มึงคิดนะโว้ย เอากันอย่างง่ายๆถ้ากูช่วยมึงได้มึงจะกลับเมืองไทยได้ยังไง นี่มันเมืองล่องแจ้งประเทศลาวนะโว้ยไอ้บ้า หมู่สำราญด่าเพื่อนร่วมตายออกไปด้วยท่าทางฉุนๆกูไม่ใช่พูดเล่นกูเตรียมแผนเอาไว้แล้วมึงอ่านจดหมายนี่ก่อนไอ้ลานแล้วมึงจะเข้าใจว่าทำไมกูต้องการเงิน100,000 บาท ในขณะที่พูด ไอชีพ วีรบุรุษจากทุ่งไหหินก็ล้วงกระเป๋าหยิบจดหมายที่ยับยุยี่มาส่งให้หมู่สำราญด้วยท่าทางใจร้อน สิบเอกสำราญรับจดหมายไปอ่านอย่างงงๆแต่พอสายตาสัมผัสกับข้อความในจดหมายดังกล่าวนั้นผู้หมู่เดนตายซึ่งเคยหันชีวิตทหารเวียดนามเหนือมาแล้วนับไม่ถ้วน ก็เลิกสนใจสิ่งรอบๆด้าน อ่านข้อความภายในกระดาษที่ยับยุยี่นั้นอย่างใจจดใจจอรวดเดียวจนกระทั่งจบ แล้วถอนหายใจแรงๆ พร้อมกับพึมพำออกมาด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ถ้ากูไม่อ่านจดหมายจากแฟนมึงกูก็ไม่เชื่ออย่างเด็ดขาด เป็นไปได้หรือนี่ไอชีพที่พ่อมึงประสบเคราะห์กรรมถึงขนาดนี้ บริษัทพ่อกูหล้มพ่อกูโดนต้มเป็นหนี้เป็นสินหมดตัวจนกระทั่งต้องยิงตัวตาย ยิงตัวคนเดียวไม่พอยังยิงแม่กูอีกด้วย เดชะบุญแม่กูไม่ตายแต่ก็ต้องพิการไปตลอดชีวิต กูมัวแต่ออกลาดตระเวนจึงไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์สุดาเพิ่งเขียนจดหมายมาบอกเมื่อเช้านี้เอง กูกลุ้มมากถึงแม้ว่าพ่อกูจะตัดกูออกจากกองมรดกจนกูต้องใช้นามสกุลของแม่แต่กูก็มีพ่อคนเดียวในชีวิต มึงต้องช่วยกูไอ้ลาน ชีพพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว หมายความว่ามึงจะเอาเงิน100,000 บาทจากเงินทดแทน CAA ตอนเสียชีวิตใช่ไหม มันยากนะโว้ยเงินนั่นมันจ่ายสำหรับคนสูญหายหรือตายเท่านั้น สูญหายก็ต้องใช้เวลาถึง 8-9 เดือนแต่ถ้าตายก็เร็วหน่อย สิบเอกสำราญขานขึ้นมาด้วยสีหน้าไม่สบายใจ มึงต้องช่วยกูไอ้ลาน ทำให้กูสูญหายหรือตายก็ได้ สำหรับเส้นทางเดินจากล่องแจ้งไปนาซูกูเตรียมเอาไว้แล้ว กูติดสินบนทหารแหมวไป 2,000 บาทมันรับว่าจะพากูไปจนกระทั่งถึงเวียงจันทร์ จากเวียงจันทร์ข้ามไปฝั่งไทยมึงไม่ต้องห่วง ขออย่างเดียว มึงช่วยให้กูมีเงินก้อน 100,000 บาทก็เป็นพอ มึงจะเอาเงิน 100,000 บาทไปทำไมไอ้ชีพ สิบเอกสำราญถามขึ้นมาอย่างโง่ๆเอาเป็นค่าใช้จ่ายในการตามล่าไอ้พวกที่ต้มพ่อกูสิโว้ยไอ้ลาน พวกมันจะต้องใช้ชีวิตหนี้พ่อและความพิการของแม่กูจนครบถ้วนทุกตัวคน กูจะไม่ลืมบุญคุณมึงเลยไอ้ลาน สิบเอกสำราญเงยหน้าขึ้นสบตาเพื่อนร่วมตายเขม็ง มือข้างหนึ่งเอื้อมมาจับมือไอ้ชีพบีบแน่นอย่างน่าเห็นใจ ปากก็คำรามออกมาด้วยคำพูดที่ทำให้คนเด่นตายอย่างไอ้ชีพตื้นตันไปหมดทั้งหัวใจ อีก6 เดือนกูจะหมดภารกิจในสมรภูมิ กล่าวแรกกูตั้งใจจะสมัครต่ออีก1 ปี แต่เมื่อเพื่อนทุกข์กูก็ขอหุ้นทุกข์กับมึงด้วย มึงหนีไปรอกูที่เมืองไทยก่อนไอ้ชีพรอให้หมดภารกิจแล้วกูจะไปช่วยมึงล่าไอเดรัจฉานเหล่านั้นด้วย กูเป็นทหารประจำการขืนหนีไปตอนนี้กับมึงกูก็ติดคุกหัวโตเท่านั้น เผลอๆอาจจะโดนยิงเป้าตามกฎของศาลอาญาศึกซะด้วย โอเคกูช่วยมึงไอ้ชีพ คำพูดของสิบเอกสำราญทำให้ไอ้ชีพเขย่ามือเพื่อนร่วมตายแรงๆเหมือนกับถ่ายทอดความซึ้งใจออกมาจากแรงสัมผัสนั้นให้เพื่อนมันรู้อยู่ในที ลูกผู้ชายจะต้องพูดจาอะไรกันมากและยิ่งเป็นนักรบด้วยแล้วเพียงมองตากันแวบเดียวก็รู้สึกว่าเพื่อนจะเอาแบบไหน รอกูก่อนไอ้ชีพ กว่าสุดาจะได้เงินทดแทน100,000 บาท ก็พอดีกูหมดภารกิจนั่นแหละ ขอเตือนมึงอย่างเดียว อย่าเสือกปรากฏตัวตามวงสังคมในกรุงเทพเป็นอันขาด เพราะทางสปก.เขาจะต้องสืบสวนเรื่องราวของมึง คนตายในสมรภูมิเกิดไปโผล่ที่เมืองไทย นอกจากแผนจะพังคลืนแล้ว มึงก็จะติดคุกหัวโตอีกด้วย อย่าลืมตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ถ้าแผนของเราเป็นผลสำเร็จ มึงคือบุคคลที่ตายไปแล้วจากรายชื่อของทหารเสือพราน โชคดีไอชีพ สิบเอกสำราญตัดบทอย่างห้วนๆ ต่อจากนั้นมือทั้งสองของทหารกล้าก็สัมผัสกันเป็นครั้งสุดท้าย ดวงตาซึ่งอาบไปด้วยสนิมเหล็กประสานกันแน่วแน่ด้วยสัจจะแห่งความเป็นเพื่อนตายที่ไม่มีวันจะเสื่อมคลาย1 เดือนผ่านไปเหมือนก็ติดปีกบิน ไอชีพก็เลยเหตุข้ามฝั่งแม่น้ำโขงเดินทางกลับไปยังจังหวัดสระบุรีบ้านเกิดเมืองนอนด้วยความปลอดภัย ในขณะที่นั่งไปบนสามล้อไอชีพก็อดที่จะนึกถึงพฤติการตอนมันออกลาดตระเวนกับหมู่สำราญบนหมู่บ้าน50หลังณบริเวณหลังเนินสกายไลน์ไม่ได้ ตามปกติหมู่บ้าน50หลังคือชุมทางของทหารเวียดนามเหนือที่จะผ่านขึ้นไปเก็บผักซึ่งชาวแมวปลูกเอาไว้เป็นเสบียง และก็ไม่ปรากฏว่ามีทหารรับจ้างกองร้อยไหนกล้าขึ้นไปลาดตระเวนบนหมู่บ้าน50หลังนั่นเลย เพราะขึ้นไปทีไรก็โดนซุ่มโจมตีวิ่งหนีกระเจิงกลับลงมาแทบไม่ทัน แต่วันนั้นหมู่สำราญกับไอชีพบุกขึ้นไป2คนโดยให้ลูกน้องคุ้มกันอยู่ข้างล่าง ไอชีพกับหมู่สำราญฆ่าทหารเวียดนามเหนือ5คนที่อยู่บนหมู่บ้าน50หลังตายเกลี้ยงแล้วต่อจากนั้นเครื่องแบบของไอชีพก็ถูกเอาไปใส่ในศพของทหารเวียดนามเหนือแทน dog tag หรือป้ายรหัสของทหารรับจ้างแต่ละคน ก็ถูกถอดออกจากข้อมือของไอชีพเอาไปใส่ไว้ในศพของทหารเวียดนามเหนือเช่นกัน มึงเอาระเบิดมือระเบิดหัวระเบิดหน้ากูให้เละที่สุดเท่าที่มึงจะทำได้ ป้าย dog tag และเครื่องแบบของกูที่ศพพวกมันคงจะทำให้ทหารที่ขึ้นมาทีหลังเชื่อว่ากูตายอย่างสนิทใจ กูไปละ ก่อนจะจากกัน ไอชีพก็ไม่ลืมที่จะย้ำให้เพื่อนร่วมตายของมันกระทำตามแผนการที่วางไว้ แล้วผละลงมาจากหมู่บ้าน50หลัง เป้าหมายของการเดินทางก็คือหมู่บ้านปาเข้ซึ่งนัดกับทหารแมวเอาไว้แล้วอย่างมั่นเหมาะที่จะพากันเดินทางเข้าเวียงจันทร์ต่อไป มันยังจำได้ดีว่าพอถอยหลังลงมาจากหมู่บ้าน50หลังได้เพียงนิดเดียว เสียงระเบิดสากกระเบือซึ่งยึดเอามาจากทหารเวียดนามเหนือก็ดังสะเทือนเลือนลั่น อันแสดงให้เห็นว่า บัดนี้เพื่อนร่วมตายของมันได้ทำลายใบหน้าและซากศพทหารเวียดนามเหนือซึ่งเป็นตัวแทนของมันจนเละเทะจำไม่ได้แล้ว จากนั้นไอชีพก็เดินทางอีก1วันเต็มๆจึงถึงหมู่บ้านปาเข้ และด้วยเงินเพียง 2,000 บาททหารแมวที่นัดพบกันเอาไว้ก็พาไอชีพเดินทางเข้าสนามบินนาซูได้อย่างปลอดภัย จากสนามบินนาซูเข้าเมืองเวียงจันทร์เต็มไปด้วยด่านตรวจของทหารลาว แต่อาศัยเงินสินบนอีก 2,000 บาททหารแมวจึงพาไอชีพเข้าไปเดินปลออยู่ในเมืองเวียงจันทร์ได้อย่างสบาย จากเงินก้อนสุดท้ายที่เหลืออยู่อีก 3,000 บาท ไอชีพเช่าบ้านเพื่อหาลู่ทางข้ามโขงอยู่เกือบครึ่งเดือนจึงเป็นผลสำเร็จ เมื่อข้ามมาถึงฝั่งหนองคายไอชีพก็กลายเป็นคนไทยอย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ดีแผนปลอมศพของมันที่ทำเอาไว้ในสมรภูมิลาวจะเป็นผลสำเร็จหรือไม่มันไม่มีโอกาสจะรู้ สุดาคนรักของมันซึ่งเป็นคนรับเงินทดแทน 100,000 บาทคนเดียวเท่านั้นที่จะให้คำตอบนั้นได้ เพราะถ้าไอชีพเสียชีวิตกองพันต้นสังกัดก็จะรายงานเข้าบก.333 แล้วต่อจากนั้นบก. 333 ซึ่งเป็นหน่วยต้นสังกัดของทหารรับจ้างก็จะตรวจค้นใบมอบฉันทะของผู้ตายว่าใครเป็นผู้รับเงินทดแทนก้อนนี้ ต่อจากนั้นหน่วยเหนือก็จะแจ้งให้ผู้รับเงินทราบถึงการตายของผู้มอบเงินโดยด่วน ดามาช่วยปรนนิบัติคุณแม่ของชีพ ขณะนี้บ้านของชีพโดนยึดไปหมดแล้ว ดาอยู่กับคุณแม่ในบ้านหลังเล็กท้ายสวนที่เจ้าของบ้านคนใหม่เขากรุณาให้พักพิงอยู่ชั่วคราว ชีพต้องรีบกลับมาเร็วๆนะคะ ข้อความในจดหมายทุกถ้อยกระทงคำที่สุดาเขียนบอกเล่าความเป็นไปในครอบครัวของเขาในขณะที่พ่อยิงแม่แล้วยิงตัวตาย ยังกระจ่างชัดอยู่ในความทรงจำ ทำให้ไอชีพต้องเร่งให้สามล้อขี่เร็วขึ้นด้วยความร้อนใจและยิ่งมองเห็นไฟหน้าบ้านของตัวตึกอันใหญ่โตมโหฬารซึ่งเคยเป็นของเขามาก่อน สว่างไสวอยู่เบื้องหน้า หัวใจไอชีพก็ดูเหมือนจะติดปีกบินล่วงหน้าไปก่อนแล้ว เลยตึกหลังใหญ่นั่นแล้วเลี้ยวสายวกเข้าไปจอดที่หลังบ้าน เร็วๆหน่อยสามล้อ ในขณะที่เร่งสามล้อ สายตาของชีพก็อดที่จะชำเลืองมองบ้านตัวเองด้วยความสะเทือนใจไม่ได้ แต่แล้วอึดใจต่อมาชีพก็สะบัดหน้ากลับ ความคิดคำนึงแล่นปราดไปถึงแม่บังเกิดเกล้าที่โดนพ่อตัวเองยิงจนเป็นอัมพาตด้วยหัวใจอันหลอนลุ่ม จบตอนที่ 4 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ